ไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้นค่ะล่าสุดเปิดตัวแฟนใหม่แล้วล่ะค่ะวันนี้เราจะพาทุกท่านมาติดตามเรื่องราวของแพทณปภาที่เธอนั้นได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องแฟนคนใหม่จะเป็นยังไงมาชมกันค่ะก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกพูดถึงแน่นอนว่าอยากให้ทุกคนได้ชมประวัติเธอกันซึ่งประวัติของเธอคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆล่ะค่ะเธอนั้นเป็นคนอีกหนึ่งคนที่เก่งและสตรองมากๆเป็นพิธีกรหญิงไทยที่มีชื่อเสียงมากๆค่ะหลายท่านต้องรู้จักเธอกันเป็นอย่างดีเป็นคนที่ขยันและดูแลครอบครัวกตัญญูมากๆเลยทีเดียวล่ะค่ะกับล่าสุดนี้นะคะจะพาทุกท่านไปติดตามค่ะก็เป็นที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็ได้จบความสัมพันธ์กับหนุ่มก๊อตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะปัจจุบันเธอคนนี้มีการออกมาเปิดตัวแฟนใหม่ในรายการได้เธอดูแลสุขภาพแล้วก็ออกมาพูดแบบนี้ครับผมเขาคนนี้นั้นออกมาพูดรายการเอาไว้ว่าหนุ่มหน้าหล่อที่เธอคนนี้ยกให้เป็นแฟนใหม่แท้จริงแล้วเขาคนนั้นก็เป็นสามีแห่งชาตินั่นเองล่ะค่ะแม่ทำเอาหลายคนยังงงเลยเพราะว่าคนที่เปิดป้ายออกมาเป็นรูปพระเอกเกาหลีอย่างหนุ่มจุงกิที่เขาคนเป็นสามีแห่งชาติแล้วก็เป็นนักแสดงหนุ่มเกาหลีชื่อดังแม่งานนี้ทำเอาแฟนคลับเนี่ยเฮกันเป็นแถวเลยล่ะค่ะ